ทั้งค่ายทั้งผู้บริหารนะคะบรรดานักร้อง ซึ่งเราเห็นได้ว่ามีมากมายจริงๆ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากันหมดนำทีมค่ะโดยบอสใหญ่อย่างคุณไพบูลย์นะคะอากูของเรานี่ คุณเบิร์ตธงชัยพี่มาชานะคะนี่เมื่อกี้พี่มอสปฏิภาณคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์ก๊อฟพิชยะค่ะ คุณแบงค์นะคะ นิวจิ๋วและอีกมากมาย คือเอ่ยชื่อได้ไม่หมดจริงๆ เยอะมากจริงๆนะคะ มาช่วยกันลงแรงลงใจกันหมดเลย ซึ่งทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะเห็นไหมคะทุกคนแบก
พี่เบิร์ตเองยังขนเลยอะ
ขนหมดพี่ชาเองก็แบบแบกลังอะไรทุกอย่างเองนี่นะคะคุณเล็กบุษบามาหมดเลยส่งมอบของบริจาคกันค่ะผ่านให้กับกองทัพบกนะคะ
ชาวชาว
เพื่อส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ จังหวัดนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือเชื่อได้ว่าทุกคนอาจจะเครียดนะ แต่ได้เห็นภาพของศิลปินของดาราที่เขามากันทั้งด้วยใจขนาดนี้เนี่ยมันก็พอที่จะเชื่อว่าสร้างใช่สร้างกำลังใจขึ้นมาได้นะคะ
บรรเทาไปได้ ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
วันนั้นเลยนะคะที่พี่ไปที่ตึกแกรมมี่ไปสัมภาษณ์รายการคืนพิเศษคนพิเศษนะพี่ชอตแกก็สัมภาษณ์ไปแล้วก็อยากจะลงไปแพ็คของท่าเดียวอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ขณะที่พี่ชอตสัมภาษณ์ก็ถือน้ำไว้ด้วยนะส่งส่งไปให้พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตส่ง
ตลอดเวลา
นี่
ให้พี่เล็ก
ดีเจซุปเปอร์คาร์คุณอยู่หรือเปล่าคะพี่ศรี
นั่นน้องอาร์ตหรือ
ต้องอยู่
มีไหมมีไหมมี
เปล่า
ดีเจซุปเปอร์คาร์คุณอยู่ทุกที่อยู่แล้วดีเจซุปเปอร์คาร์คือ
ไหม อยู่ทุกที่นะ
ทำทุกที่
ดีเจ
ไปฟังกันเลย
เชิญค่ะ
เราคนไทยด้วยกัน อย่าบอกว่าบ้านใครน้ำท่วมหรือบ้านคนนี้น้ำไม่ท่วมจริง
ท่วมหมดเลยครับ
ประเทศไทยก็คือบ้านของเราครับ
ครับช่วยกัน
เราก็ต้องช่วยกันให้หมดครับ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องขอความเห็นอกเห็นใจกันนะครับคือเราอยู่ในสภาพเดียวกันอย่าทะเลาะกันอย่าคิดไม่ดีกันเลยนะครับขอให้ช่วยกันคือน้ำไปได้ทุกที่ทุกทางครับขอให้ดูแลกันให้ทั่วถึงครับ
พวกมิจฉาชีพด้วยครับยังไงก็อย่าถือโอกาสตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่คือคนไทยด้วยกันอย่าใจร้ายกันเลยนะครับอย่าขโมยอย่าอะไรกันเลยตรงไหนที่เขาช่วยได้เราก็ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะได้รับความช่วยเหลือเราเราอย่าตอกย้ำความลำบากกันขออย่า
ครับผม
นะครับนะช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกันครับคือใจพวกเราไปอยู่ด้วยจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนเข้มแข็งขอให้ขวัญอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับคืออะไรที่ไปแล้วก็ให้ไปแต่ตัวเรากับขวัญของเรากับกำลังใจของเราต้องอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเชื่อครับว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกเราแล้วคนไทยด้วยกันนะครับจะคุ้มครองกันแล้วขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ดีนะครับผมอีกไม่เท่าไหร่ครับอีกไม่นานครับมันก็จะจบแล้วครับอีกแป๊บเดียวครับ